แป๋มวัดดวงโอนโมโลแปดตัวตึงจากภาคอีสานเล่นไฮไลท์ปะทะกัน
ถ้าเองเล่นลูกซองเองต้องไปใกล้ๆเขาอ่ะ
ผมร้อยเมตรได้ไหมผมซองแพทเก่าอ่ะไม่ได้อัปเดตมา
ได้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  รอก่อนรอก่อนยื้อยื้อบอกเอาไหมยื้อยื้อเดี๋ยวลองไป
เปิดมาเกมแรกนะครับพี่โดนโลแปดจัดไปหนึ่งคิว
โอเคแบบไม่ต้องกลัวเราแพ้แพ้ด้วยกันเว้ยเราชนะเราก็ชนะไปด้วยกันไง
หลับหนึ่ง
ได้ได้ได้สวยหลับสอง
เกมนี้พี่แก้มือได้โลแปดคืนมา
โอ้ยแปมมาเว้ยสวยสวยแปมสวยแล้ว
หลับหนึ่ง
สวยแปมสวยสวยแปมสวย
นี่เหรอวะโลแปดที่พวกน้องๆคนดูอวยเป็นไงใครที่อยากเป็นเพื่อนในเกมนะครับหรืออยากเข้าแคนวัดดวงนะครับแบบไม่ต้อง test นะสามารถสมัคร VIP หน้าช่องได้เลยครับวัดดวงดิวะและก็ทุกคนที่สมัคร VIP นะครับจะมีโลโก้ตามหลังเวลาคอมเมนต์หรือมีอีโมจิพิเศษด้วยนะครับสามารถสมัครได้ที่หน้าช่องเลยนะทุกคนหรือกดดูใต้คลิปนี้
โอ้ยไอ้แปมมาโหดเลยไอ้แปมโคตรโหดอ่ะ
ก็ถ้าใครเชียร์แป๋มวัดดวงกับโอนโมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับใครเชียร์โลแปดก็เม้นมาเดี๋ยวต่อไปนี้จะเป็นการรับชมไฮไลท์นะคนดูเพราะว่ามันยาวมากมานะพวกพี่น่ะตึงสุดในภาคอีสานละคู่พี่อ่ะตึงสุดในภาคอีสานละฝากเชียร์นะครับฝากเชียร์น้ำ เป็นแรงใจให้น้ำด้วยครับ เจอกับตัวตึงจากเมืองลาวครับผมตีโลแปด วงสุดท้ายอีกแล้วครับรอบนี้ไอโอ ว่ารอบนี้ไอโอมาแน่ อุ้ย หลับหนึ่งครับอ้าวโลแปดโดนแปมวัดดวงอีกแล้วนะใครอยากให้พี่หนึ่งหนึ่งกับโลแปดอ่ะกดไลค์คลิปนี้มา อย่าเกิดบ้างไอโอ
เราไหววัดไปเรามาเพื่อวัดดวง เอาตรงนี้ได้แปม ตรงนี้ได้แปม
เฮ้ย
ได้เอาได้เอาได้เอาได้ครับ ไหว
แบบไหนดิวัดดวงวัดวงกับผมไงเมื่อกี้ หลับหนึ่ง หลับ ช็อตนี้โคตรสวยอ่ะคนดูนี่ครับให้ดูซ้ำอีกหนึ่งรอบ
เจ็ดห้านี้เห็นไม่ไหว สวยแบบสวย โอ้โหเฮียสวย
ขอบคุณกำลังใจนะครับสวยๆที่ส่งมา
ตอนดีจัดหล่อจัด
เกมนี้โดนโลแปดล้างตาไปนะครับเอาเว้ยคนดูเกมนี้เกมตัดสินแล้วนะครับน้องๆว้าย ว้ายกับผมสอง
โอ้โห แม่งเอ้ยเขาได้ยินเสียงแล้วก็จะเอาเลยอ่ะพลาดเมื่อกี้ ต้องหนึ่งนะแบบ ต้องหนึ่งต่อสอง
อุ้ย
โอ้โหไอ้แปมไม่ไหวอ่ะ
ใครที่อยากติดตามชีวิตส่วนตัวหรือพูดคุยกับพี่แป๋มนะครับก็ฝากไปติดตามเฟซส่วนตัวพี่ด้วยนะ ไอ้ผมหมดเซียนแล้วอ่ะ
ถอนได้แปมเราถอนได้
โอ้โหแดงขึ้น
จะตายป่ะ ระวังดีเกิดระวังดีเกิด
ครับไป
ระวังเกิด
หลับพี่
โอ้แม่งเอ้ยยิงไม่ทัน อ๋อ โทษแบบแปม ไม่ได้เลย ไม่เรามีโอกาส
จังหวะนี้เป็นพี่หนึ่งหนึ่งกับโลแปดนะครับ
พลาดจัดมันแค่หันไม่ทันตั้งเราไม่คิด เกมที่สักเกม ได้ก่อนไหมแปม
วาย เป็นได้พันหยาบป่ะผมแม่
ได้ดอก มาได้ดอก ระวังเสียวก่อนนะ ได้ได้นะเข้าหลักมาเลย โอ้โหแอร์ดรอป อ้าวไม่ออก
เฮ้ย
อ้ายเพื่อ
ไม้จับไอ้จับ Desert แล้วน้องเดี๋ยวแผนใหม่ผม Desert ละ
ของอยู่นี่
อยู่หลังไอ้อยู่หลังกันนั้นฟ้าพี่
สวย
ผมก็ไม่เห็นวะ
น่าจะสองตัว
ผมก็อยู่ล่างไหม
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ตัวฟ้าสวย
รับนึงเป็นไงวะโลแปดเอา Desert พี่ไปชิม สวยไอโอ
ดาวดาว เราทอนได้เว้ยแปม แหมฝากคนดู
ผมต้องบอกลาแล้วครับโอนะโมดิวะ
เออมาไอ้แปมเราได้เยอะแปม
เกมนี้ก็จะเป็นเกมสุดท้ายนะครับพี่ก็จะให้คนดูได้ดูยาวๆไปเลยนะ
ไม่รู้สองตัวแปมถอน ไม่บอลเลย
โอ้โห หำเขาไม่ได้ไว้โอ้
มาล้อก่อน พี่บอลอ่ะ โอ้ยไม่โดน
เออเออเออ เออ ใครอยากดูคลิปหนึ่งหนึ่งต่อกดไลค์กันมาแปมวัดดวงแบกโอนโมเว้ย